ความแข็งแกร่งไม่ใช่พลังที่แท้จริง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด พลังเพื่อควบคุมพลัง ไอ้ข้า พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าฟาด เส้นทางของข้ามิอาจขวางกั้น เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้ว ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าฟาด สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง เพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าฟาด สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ไอ้ข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สายฟ้าฟาด พลังเพื่อควบคุมพลัง ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง คนขี้ขลาดคือคนไร้ค่า สายฟ้า
First blood!
พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าฟาด พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้ามิอาจสูญสิ้น สายฟ้าฟาด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง สายฟ้าฟาด สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ฟ้าจะทำลาย
You have been defeated.
ไปข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าฟาด เมื่อเจ้าเห็นการทำลายล้าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พลังเพื่อควบคุมพลัง
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
พลังเพื่อควบคุมพลั ง สายฟ้าฟาด พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าฟาด จัดการเอง ใช้พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง มาหลบด้านหลังข้า ฟ้าจะทำลาย พลังเพื่อควบคุมพลัง พลังเพื่อควบคุมพลัง
Your team has destroyed a tower.
เป่าทุกสิ่ง สายฟ้าฟาด พลังเพื่อ
Your team has destroyed a tower.
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ใช้พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้า
You have defeated an enemy.
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง สายฟ้าฟาด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
Your tower has been destroyed.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สายฟ้า
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ข้า
Ultimate.
ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด หลบด้านหลังข้า สายฟ้าจะทำลาย ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด ใช้พลังเพื่อควบคุมพลัง
Your team has destroyed a tower.
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
Shut down.
และมีชีวิตอีกครั้ง สายฟ้าจะพัดเป่าทุก
Your team has destroyed a tower.
พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า ใช้พลังเพื่อ สูงสิ้น สายฟ้าจะพัดเป่าทุกสิ่ง นี่ สายฟ้าฟาด
You have defeated an enemy.
ใช้พลังเพื่อควบคุมพลัง ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง สายฟ้าฟาด
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ข้า
Defeated an enemy.
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า เมื่อเจ้าเห็นการทำลายล้าง เจ้าถึงจะได้เห็นชีวิตใหม่
Your tower has been destroyed.
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง ไอ้ข้า
ป้อม